สวัสดีครับ อยู่กับผม NuayNeuah นะครับ กับเกม Dead Ahead Zombie Warfare นะฮะ โอเค หายไปนานไม่ใช่แล้วผมนะ เพราะว่าผมรอสั่ง เขาเรียกเป็นหูฟังอันใหม่นะผมนะ เป็นหูฟังที่มันมีไมค์อ่ะ นั่นแหละ นะผมนะ คือทีนี้ปัญหามันก็คือพอผมได้หูฟังใหม่มาแล้วเนี่ย คือเสียงตอนผมพูดเนี่ยมันชัด ใช่ครับ มันชัดเจนก็จริงแต่ว่าเสียงในเกมเนี่ย คือมันจะเบา เบามากนะผมนะ ผมจะเปิดให้ดูนะผมนะ เนี่ยคือเสียงแบบ อันนี้คือเสียงที่ทุกคนพอจะได้ยินนะผมนะ แต่เสียงผมนี่คือโคตรดัง โอ้ลดก่อนลดก่อน เนี่ย คือมันแบบ มันเปิดดังไม่ได้ไง เข้าใจไหม ไมค์ก็ต้องใช้เสียงเกมมันก็ต้องฟัง ก็คือแบบผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ คือแบบแก้ให้เสียงมันเข้าเกมแบบเยอะๆอะ โอเค รอมานาน หูฟังใหม่ สังเกตได้เลยนะเสียงผมจะชัดมาก แต่ว่าไอเสียงในเกมเนี่ยจะเบา เมื่อกี้ออกไป โอเค เมื่อกี้ผมออกไปเช็ค ซาวเสียงมานะผมนะ คือเสียงพูดผมเนี่ยมันก็ ออกจะเบาๆหน่อย นิดนึง เสียงข้างนอกนี่ก็ดังเหมือนกัน ผมลองไปเช็คเสียงในเกมเพราะว่ามัน ผมลองไปเช็คดูพอมันพอได้อยู่โอเคก็ไม่เป็นไรผมนะ แต่ว่า ถ้าเป็นเสียงข้างนอกตอนเนี้ยคือเสียงที่ผมใส่หูฟังเนี่ย อันนี้คือจัดว่าโอ้ดังอยู่ ไม่ได้ดังอยู่อะโคตรดังเลยแหละ อยากลดนะ แต่ว่า ก็เห็นแก่พวกคุณนะเนี่ย โดนระเบิดตายหมดเลย ไม่เล่นนานลืมแผนแล้วเนี่ยว่าควรทำอะไรก่อนควรทำอะไรที่หลังเนี่ย เสียงดังมาก ก็จะวางกล่องพยาบาลก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาหมอมาเลย ผมลองเฉยๆนะผม เพราะว่าแต่เก่าเนี่ยผมไม่ได้เอาหมอมาเลย เพราะว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเอาหมอมากับเอากล่องพยาบาลมาเปล่าๆอันไหนมันคุ้มกว่ากัน ดูแล้วกล่องพยาบาลมันน่าจะคุ้มกว่าเนี่ย ตานี้แม่งแพ้รัวๆเลยว่ะ ใช้ขอตัวช่วยหน่อยแล้วกัน ไม่โดนระเบิดด้วย สุดยอด โอ้ จะตายแล้ว ถ้าหมอก็โดนยิงตายนี่จบเลยเนี่ย พวกอันเดสนี่ก็เยอะ โอ้ ไม่ทันขาดคำ จะตายอีกแล้ว ไม่คุ้มว่ะ เอากล่องพยาบาลมาดีสุด โอเคไปเลย โอเคหน้าฐานมีคนกองกันอยู่เยอะ อันนี้คือเรื่องดี มันตีช้า ผมต้องเอาหมอมาให้ได้ ถ้าเอาหมอมาไม่ได้นี่จบเลยนะเนี่ย โอ้ตายอีกแล้วมั้งเนี่ย มันจะเหลือเหรอ โอ้โหผมบอกเลยโคตรไม่คุ้มหมอเนี่ย เอามาวางตรงนี้เลยกัน จำไว้คราวหลังจะได้ไม่ต้องเอามา จิ้ม โอเค ได้อยู่ แต่ไม่รู้จะได้ไปอีกกี่น้ำ ตายเลย ยิงนัดนี้เสร็จมันต้องขว้างระเบิดแน่ๆ หมอก็ไม่มา มันเพิ่งยิงปืนกลไปอ่ะ น่าจะอยู่ได้อยู่ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แล้ว ยิงแม่งเลยแล้วกัน เอาหมอไปยืนหน้าฐานไว้ โอ้ มันไม่วางกล่องยานะ หมอวางไม่ทัน ตาย ว่าแล้ว โคตรไม่คุ้ม อย่าหาลองเลยดีกว่า วางนี่เลย โอ้ยมันก็ไม่รีบตีเนาะเทอร์โบ มันจะชาร์จทำไมเนี่ยฮะ ก็ไม่คิดจะรีบตีเลย วางกล่องเลยหมอ วางกล่องเลยเนี่ยตรงนี้ไม่วางละเฮ้ย โอ้โห ไม่วางให้ใครวะนะตรงนั้นน่ะ วางรักษาป้อมปืนมันจะหายไหมก็ถามจริง กล่องพยาบาลคุ้มกว่า ผมบอกเลยกล่องพยาบาลคุ้มกว่า ระเบิดลงกลางดงนี่แม่งก็ตายหมด แทนที่มันจะวางอย่างนี้ตั้งแต่แรก เฮ้ย ทำไมจู่ๆรอบนี้มาดีวะ อ๋อ ไม่ทันขาดคำแม่งตายหมดเลย โอ้ ไม่น่าพูดเลย ไอเวนเอ้ย อ้าว โอ้โห ตายยกตี้ ระเบิดลูกเดียวเป็นเหตุ สังเกตได้ พี่จะชาร์จนานไปไหม หมอมา เอาตายยกตี้ ตายอีกแล้วโอ้ย โคตรเยอะ โคตรเยอะโอ้เยอะไปแล้วมั้งเนี่ย เอา ว่ามันจะโผล่มายิงปืนกลเมื่อกี้ โอ้ แย่ว่ะ เอากระเป๋าพยาบาลมาแทนกระเป๋าพยาบาลมันคุ้มสุดแล้วผมว่าคุ้มกว่าหมออีก มาเลย เจอเกลนกูหน่อยเป็นไง ถือมาทำไมพ้าน่ะเจอมีดทำครัว ยังโหด มีดทำครัวช่วยคุณได้ โอ้ แต่ระเบิดก็เอาไม่รอดหรอกเอาจริง ไม่น่ารีบเอานี้วางเลยวะน่าจะเอาอันอื่นมาก่อน มีประโยชน์สุดๆตาย เฮ้ยมันโหดกว่าตาเมื่อกี้เพิ่งเวล2นะเนี่ยมึงปาระเบิดถี่จังเฮ้ย รีบเหรอ ถมเข้าไปถมเข้าไปเยอะๆวางลงไปเลยนี่ มันต้องเข้ามาลุมพวกนี้อยู่แล้วเรียบร้อยโดนตี บึ้มไปดิไม่ต้องมาไม่ต้องมา อยู่ไอ้นั้นไปเลย โดนยิงตาย อันนี้ยิงมาไม่เป็นไร เนี่ยกวนขว้างระเบิดมาก เอาไปก่อน เอาไปก่อน ถมเยอะๆเยอะๆเยอะๆมีปืนกลช่วยยิง เยอะๆเยอะๆเข้ามาโดนปืนกลก็ตาย สวยมากสวยมาก ตานี้น่าจะไปได้สวย ถมเลย ผมบอกเลยนะถ้า เทอร์โบยังไม่ถ้าไอคอนฟาร์มมันยังไม่อัพ ตอนปาระเบิดมาบอกเลยมันจะดีกว่านี้มาก บึ้ม หมด หมดหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ สนุกไหม ตายหมด ว่าแล้วโชคดีกูมีแผนสำรอง กูมีเกลนเว้ย จิ้มเอาดิเอาดิ มีแผนสำรอง ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมายิงกลับไม่โกง บึ้มไปดิ ตายคาหน้าฐาน อันนี้ก็ตายเหมือนกัน เคาะ เคาะกะโหลก วิ่งไป เวล8แล้ว วางในฐานเลยแล้วกัน มีคนอยู่ มีคนอยู่ ยิงเลยเนี่ยยิงเลย เออ นั่นแหละ ทำไมต้องรอด้วย โอ้ ตายอีกแล้ว สักพักไอ้นี่ขว้างระเบิดมา โอ้โห ไม่ทันคำตายทั้งตี้ ไม่เป็นไรกูมีแผนสำรองครับ จิ้ม ตีเลยนั่นแหละ โอ้โห สุดยอด ยิง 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 ถล่มให้หมด อย่าให้เหลือ เกรนกูตายด้วยนะ ตายเลย ไป เทอร์โบ กระเป๋าพยาบาลนี่มันดีจริงๆ ดีกว่าหมอ ผมว่าหมอเอาไปเล่นด่านธรรมดาดีกว่า เอาไปเล่น straight ธรรมดา ไม่ต้องเอามาเล่นลงคอนฟาร์มอะผมว่ามันไม่คุ้ม กว่าหมอจะวิ่งมาถึง ก็คงตายก่อน ไอ้พวกนี้เยอะจังวะ เอาโอ้ ไม่น่ารีบวางเลย เสียของเลย ตายดิ โอ้โห มันขว้างระเบิดมา รอแป๊บ รอแป๊บ เก่งเหรอ ไอ้พวกข้างหลังนี่เก่งเหรอ บึ้มไปดิ มันจะเยอะไปแล้วเนี่ย โอ้ เทอร์โบคาแต่ชาร์จ คาชาร์จอยู่ จิ้ม ตาย เหลือเกล่น ไม่เหลืออะไรแล้ว จะเวล11แล้วเนี่ย จะเวล11แล้ว วางทับซ้อนอีก วางดักข้างล่างเลย มันต้องมีคนวิ่งมา แตกเฉยเลย ถังระเบิดนั่น ตาย เอาคืนไปสิวะ ยิงทิ้งให้หมด ไอ้พวกนี้มันชอบซุ่มมาข้างล่างดีนัก ยิงทิ้งให้หมด นั่นแหละถูกต้อง ยิงทิ้งให้หมดเลย ไอ้ข้างบนนี้ก็อีกตัว มันยื้อจนเลือดลดเหลือแค่นี้ โอ้ตายอีกแล้ว โอ้ตาย มันโหดร้ายจังเลย เอ้า โอ้นึกว่าหมดแล้วมันมีเบิ้ล โอ้เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะเสียงมันจะหยุดยิงแล้วนะ สักพักหนึ่ง อ้าว แต่เอา โอ้ ซอมบี้ตีฐานแตก โอเคฆ่าไปได้200กว่าตัวนะผม โอเค ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน มันเป็นไมค์ใหม่นะผมนะ เสียงอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงหรืออาจจะเหมือนเดิมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือเสียงเกมเนี่ยเบา เบาแน่ๆแหละ ถ้าให้เทียบกับ เป็นเขาเรียกว่าไงอะคลิปเก่าๆอะคือเสียงมันจะดีกว่านี้นะผมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปแล้ว วันนี้ค่อนข้างจะ ดีนิดนึง หรือเปล่า ไม่รู้